เลือดร้อยเนี่ย ราคาเขาก็จะสูงกว่าลูกผสม เขาจะตัวสูงสูงบาง
ครับ
ขาเล็ก หางเล็ก หูเล็ก กระบอกหน้ายาว ขนหยาบ ขนยาวประมาณนี้แหละครับเนี่ย มันจะสายตามจะโหดๆหน่อยไหม
นะครับไหนไหนมาจ้องตากันหน่อยหูนี่นะครับเพื่อนๆอืม
สายตาเขา มันจะจ้องนะ สายตาเขาจะดุดันหน่อย ยังไม่ถือว่าเกรดสวยงามนะครับ
อืม
ตัวสวยงามกว่านี้ยังมีอีก
อืม
วัชพืชในไร่ในสวนเอามาลงเลยเขากินได้เขาก็กินเขากินไม่ได้เขาจะย่ำเป็นปุ๋ยอยู่ในนี้แหละเข้าไปศึกษาดู
ครับ
ฟาร์มไหนที่มีเขามีพ่อพันธุ์ตัวดัง ๆ ตัวที่สวยเขาเล่นกันเป็นหมื่น
อืม
ขนกระจุกละ3 เส้น
อืม
ลูกผสมก็มีขนกระจุกละ3 เส้นเหมือนกันเพราะว่า เกิดจากการเอาหมูป่าเนี่ยไปลดยีนลง
อืม
ครับกระบอกหน้าจะแหลมครับ หูเขาจะเล็ก
หูจะเล็ก
ขาจะเล็ก
อืม
เกรด A
อืม
มีเกรด A เกรด B เกรด C เกรด A ตัวดังๆอ่ะ
ครับ
ราคา ลองเข้าไปศึกษาดูราคาก็เขาก็หนักอยู่ครับ
ครับ